วันนี้ได้มีโอกาสพาเด็กๆมาเที่ยวสวนสัตว์ที่หนึ่งในศรีราชา ชื่อศิริพาร์คแอนด์ซูค่ะ เป็นสวนสัตว์ขนาดกลางมีพื้นที่ทั้งหมด 21 ไร่ ได้ย้ายสัตว์ทั้งหมดมาจากสวนเสือศรีราชาที่ถูกปิดไปแล้ว ค่าเข้าที่นี่ต้องบอกว่าถูกมากเลยค่ะ ผู้ใหญ่ 100 บาท เด็กสูงไม่เกิน 140 เข้าฟรี แล้วก็จะได้เป็นคูปองเอาไปแลกอาหารสัตว์ หรือทำกิจกรรมอื่นๆ เช่น ขี่ช้าง ถ่ายรูปกับเสือ รวมถึงแลกเครื่องดื่มก็ได้ด้วยค่ะ
วันนี้ เดี๋ยวจะมาดูหมูดิ้นแข่ง
นะคะ นะคะ
นะคะ
มายัง
มาเร็ว one two three ไป let's go ไปเลย มาแล้ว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 เข้าเส้นชัย
จะมาชมหมู คิดเล่นนะคะ
อ่ะไปลูกไปหมดยังลูกเอ้ย 2 บวก 2นะลูก
ไม่ยังไงมองไม่เห็น
โอเคแล้วเราเบอร์ไหนครับ
มาดูหมู7วันนะครับ
อ่ะไปลูกไปฮึบไปไปแล้วครับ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 ลูกเดียวครับลูกเดียวจับสีครับจับสีครับเข้าลูกมาเข้าลูกมา เข้าไปแล้วโอ้โห สุดยอดเลยลูกมา แกเกม
เป้ครับทำอะไรอยู่ครับ เปเปอร์เราทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังจะไปถ่ายรูปกับสิงโตครับ มีกำลัง ไปขี่ช้างนะครับ
ตัวไหนครับ
ว่า นู้นครับ
ค่าขี่ช้างที่นี่ผู้ใหญ่คนละ 100 บาท เด็กขี่ฟรีค่ะ สามารถเอาคูปองมาแลกได้ด้วย ขี่ช้างที่นี่ไม่มีไม้กั้นนะคะ ต้องจับดีๆกันหน่อยค่ะ
ใครที่จะชมโชว์หมูนะครับรอบบ่ายโมงครึ่งนะครับอีก5 นาทีเปิดรายการนะครับจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยโชว์หมูกินเล่นหมูแข่งด้านนี้เลยนะครับรอบบ่ายโมงครึ่งนะครับลูกค้าท่านใดที่จะรับชมนะครับจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยโชว์หมูกินเล่นหมูแข่งด้านนี้เลยนะครับอีก5
ไปรับน้อง
นาทีเปิดรายการครับอีก5 นาทีจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยโชว์หมูกินเล่นหมูวิ่งแข่งด้านนี้เลยครับผม
ไปครับ
นี่ตอนนี้เขารออยู่
ให้ยังไงนะจำไม่ได้ให้ยังไงจำไม่ได้
เอาเลยลูก ไม่กลัว เขาใจดี
เขาไม่ใจดี
เขาใจดี
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
ไม่เอา
เปเป้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
จะไปแจกตัวน่ะ
เข้าไปใกล้หน่อยครับ
อันนี้มีหนึ่งจะหมดเลย แต่มันเอาปุ๊บ แล้วแต่บาอยากเป็นตัวสีเนี้ย
เข้ามาในกรงกิ้งก่าได้เห็นได้จับแบบใกล้ชิด
มันสีเนี้ยมันสีเนี้ย
ไปถามป๊าป๊าสิ
เลยค่ะ
มันไม่อยากเป็นสีเนี้ย
เป้ไปสีไหน
สีเนี้ย เป็นแต่บา
แล้วก็เดิน
อากีปัวล่าครับ
เดิน
หลบไปหน่อยครับอายุปัวล่าครับ โยนลงไป
เรากำลังรอโยนเปเป้ลงไป
ค่าให้อาหารจระเข้ 50 บาท จะมีเบ็ดให้หย่อนเนื้อไก่ลงไป
เอาตัวใหญ่
จระเข้ที่นี่ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่กินดุเหมือนเดิมเลยค่ะ
ตัวนี้ ไม่ได้หรอก
เป้
ตัวใหญ่สุดตัวใหญ่สุด โอ๊ยมันไม่กินไม่ได้
ตัวใหญ่สุดได้ไหมอ่ะ
ลองขึ้นนะ ลองขึ้น ลองขึ้น
เรียบร้อยเลย
เดินขึ้นนะ
มันเร็วมาก
วันที่ไปเป็นวันสงกรานต์ แต่คนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เดินชิลๆสบายๆเลยค่ะ ใครไปศรีราชาหรือกำลังจะเดินทางไปพัทยา
ใจดีอ่ะ
สามารถแวะที่นี่ได้เลย เพราะมันห่างจากพัทยาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ลองพาเด็กๆไปเที่ยวดูนะคะ สวนสัตว์ที่นี่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มีสัตว์หลากหลายแล้วก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญค่าเข้าถูกมาก